แม่ไอ้จ่อยมา ใช่เนาะแม่ไอ้จ่อยมาวันนั้นนะ ใช่เนาะ แม่ไอ้จ่อยมาอันนี้ มันมาเกิดกับเมียมันหรือไงฮะ เกิดกับน้องมา เกิดน้องสาวมันอ่ะ ตรงปานตรงอะไรนี่ใช่หมดนะคำแก้วนะ ก็ใช่ว่าแล้วแกก็พูดมานั่นน่ะก็หลวงปู่ก็เลยว่าพามันมาหน่อยนะมันจำหลวงปู่ได้หรือเปล่าหลวงปู่ก็ว่างั้น เอามันก็ขึ้นไปดาวดึงส์แล้วนะเขาเลยว่างั้นน่ะแสดงว่ามันขึ้นไปวันสองวันมันก็ลงมาก็เหมือนไอ้แม่บรรเพชรนั่นนะแบบเดียวกันนั่นน่ะ อันนั้นที่พิดาบรรเพชรนั่นน่ะ อันเดียวกันนี่แหละ มันขึ้นไปแล้ว คิดถึงลูกอ่ะจะลงมานั่นน่ะด่าอีกก็ขึ้นไปอีกก็เลยเอาเจ้าเล็กเข้าไปอยู่ด้วยนั่นน่ะแกจึงอยู่ได้นั่นน่ะแบบเดียวกันนั่นแหละ มันก็โคสกาเทพบุตรนี่ไปขึ้นไปเป็นเทวดากี่วัน ที่7 วันหรือเปล่าก็ไม่ทราบอะ โคสกะนะ นี่เป็นหมา มันเป็นหมานี่ที่หมามันก็ชอบอย่างเดียวนะ หมานี่มันชอบอย่างเดียวนะมันก็ขึ้นไป ไม่ตายเป็นหมาหมาเห่าพระปัจเจก เห่าจนตายเห่าจนตายแล้วด้วยอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ก็เลยไปเกิดไปเป็นเทพบุตร ผู้ที่มีเสียงก้องไปในหมื่นโลกธาตุ กระซิบข้างหูเฉยๆนี่ก็เทือนเลื่อนลั่นไปหมดนะ เนี่ยเสียงของโคสกะเทพบุตรนี่เป็นหมานะ หอนเห่าตามพระปัจเจก เพราะคิดถึงพระปัจเจกต้นตัวเองตาย ตายแล้วก็เลยไปเกิดเป็นเทพบุตรนี่แหละ พอขึ้นไปแล้ว หลวงปู่คิดว่านิสัยหมามันยังอยู่นะ เจอ ไอ้สาว บำรุงบำเรอ นางเทพธิดาตั้ง500 นางนะหรือ1,000 นางนี่แหละที่ได้เป็นบำเรอนี่ แกตายเพราะการอดอาหารนะโคสกะเทวบุตรนี่ พอไปเจอของอย่างนั้นไม่เคยเจอไงโอ้ยลุยอย่างเดียวเลยมีแต่เสพกามอย่างเดียวไงไม่กินข้าวแกก็เลยตายเพราะอดอาหาร มีแต่บำรุงกามอย่างเดียว โคสกะเทวบุตร นิสัยหมาคงจะยังอยู่นี่พ่อพูดเองนะก็มันเป็นงั้นพอขึ้นไปแล้วมีนางเทพธิดาเต็ม ปฏิบัติเป็นทาสรับใช้อยู่ตลอดเอา ไม่ทำอะไรมีแต่เสพกามอยู่กันนะ ไม่นานนะ ไปถึงได้ไม่ถึงปีนะ7 เดือนหรือ7 วันนี่แหละเนี่ยนะจำไม่ผิดนะ ศึกษานานแล้วก็เลยตายเพราะอดอาหาร ทิ้งความสุข ที่ชั่วคู่ชั่วคราวแล้วก็กลับมาเกิด ในโลกมนุษย์นั่น เห็นไหมล่ะเกิดก็เกิดอะไร อู้ยาวนะเรื่องนี้เนี่ยยาวนะ จนได้ผลสุดท้ายก็ได้เป็นมหาเศรษฐีนั่นแหละ แต่ว่าอ่านหนังสือไม่ออกนะ เรื่องยาวนะสนุกนะเรื่องโคสกะเทวบุตรนี่ เนี่ยก็พูดถึงว่าไอ้ เรื่องไอ้เนี่ยเรื่องไอ้ เจ้าเนี่ยเจ้าจ่อยเนี่ยมันแม่มันมาวันนั้นน่ะจะบอกว่ามัน มาเกิดแล้วมันบอกว่ามันคือไอ้จ่อยนี่มันจำได้หมดนะคนนั้นคนนี้นะว่างั้น เขาก็เลยว่าพามาหน่อยนะมันจำหลวงปู่ได้ไหม ถ้ามันจำหลวงปู่ได้หลวงปู่จึงจะแน่ใจตายใจหลวงปู่ว่างั้นนะถ้ามันจำหลวงปู่ไม่ได้หลวงปู่ไม่แน่ใจว่าผีตัวไหนก็มาสิงมัน <laughs> ใช่ไหมครับเจ้า ต้องให้มันมาซะก่อนดิเขาก็เลยว่าพามันมาสักวันหน้าว่างั้น มันจำได้หมดไหมจริงๆไหมมันจำหลวงปู่ได้ไหม นั่นแหละ มันมาจริงก็จะได้คุยกัน เพราะว่าไอ้พวกปานพวกอะไรมันที่เอาอะไรจุดไว้นี่เป็นตัวนั้นหมดนะคำเจ้านะ พวกเราคิดว่ามันขึ้นดาวดึงใช่มันขึ้นนะลูกมันจะเหมือนกับโคสกาเทวบุตรนั่นแหละ นี่ก็เราก็อยากจะเห็นก็เลยบอกแม่มันมาวันนั้นนะ โอ้ยแกพูดให้ฟังหมดนะ ว่าไปนะไม่ได้มาสักทีเพราะว่านานแล้วนะหลวงปู่เพราะว่า 4-5 ปีแล้วมั้งฮะที่แกไม่มานะใช่ไหม ประมาณนี้แหละ 4-5 ปีนี่แหละ ฮะ เอาก็ 4-5 ปีเรานี่ มันเดียวเดียวกับเขานะลูกนะ100 ปีเราเท่ากับวันหนึ่งกับคืนหนึ่งของพวกกายทิพย์ชั้นนั้น ขึ้นไปแล้วก็ลงมาเลยเนี่ยทำนองนี้แหละ มันก็เลยทำให้ มันมาเกิด ได้อย่างรวดเร็วเนี่ยคือมันไม่เอาเนี่ยมันคิดถึงแม่มันคิดถึง พี่น้องวงศาคณาญาติมันปล่อยมันเถอะ มันก็เหมือนกับยายเนี่ยยายอะไรล่ะยายอยู่ที่บ้านเนี่ยฮะเนี่ยอยู่ที่บ้านคำตนานี่ไม่ยายอะไรล่ะ ขนาดอยู่กับเรานะเนี่ย กับยายแล้วล่ะยายอีกคนหนึ่งจะเป็นนกกันน่ะ สอนแล้วสอนอีกยังจะไปเป็นนก เพราะว่าแกตั้งแต่ที่แกยังไม่ตายเนี่ยแกก็ชอบอย่างนี้แกบอกว่าอยากจะเป็นนกอยากเป็นนกทำบุญก็เจตนาว่าอยากเป็นนก ขนาดเราเอามาอยู่ด้วยนะวิญญาณนี่มันก็อยากเป็นนกอีกนะ นี่แหละดูเอานะลูกนะ คนใจก็ได้ไปอยู่นะได้ขึ้นไปอยู่ เจ้านี้นะยายบัวเนาะ ผลสุดท้ายก็ได้ขึ้นสวรรค์อยู่ แต่ว่ายายไหมไม่ยอม มาวัด ลอยกลับบ้าน มาวัดลอยกลับบ้าน แล้วก็คานเข้าไปในท้องของอีนั่นนะ ก็ เรียกว่าดึงขาไว้ก็ไม่ฟังว่างั้น มุดเข้าไปเลย เดี๋ยวนี้มันตัวอย่างก็ไม่ทราบนะฮะ นั่น เดี๋ยวนี้เหรอ กี่ปีแล้ว2 ปี 3 ปีแล้วมั้ง ฮะ10 ปีแล้วเหรอ10 ปีแล้ว ฮะยัง10 ปีแล้วเหรอ โอ้มันเป็นอย่างนั้น ก็บอกแล้วว่าอย่าไปเกิดอย่าไปเกิดมันก็ไม่ฟังมันก็รับวิบากกรรมตอนนั้นนะ ก็บอกเลยนะว่าถ้าขึ้นไปดาวดึงส์มันก็จบแค่นั้นเอง สร้างบุญสร้างกุศลต่อที่ดาวดึงส์อ้าวฟังเทศฟังธรรมไปเรื่อยฟังเทศฟังไปเรื่อยก็บรรลุโสดาบันที่เมื่อโสดาบันแล้วก็อธิษฐานจิตได้นี่ <coughs> ไม่ต้องกลับมารับวิบากกรรมตัวนี้อีก แต่มันก็ไม่ฟังเฮาอีกเดี๋ยวนี้ก็จิตมันไม่เปลี่ยนเป็นผีอยู่ขนาดเฮาสอนในความเมตตานั่นนี่ แล้วก็ไม่ว่าหรอก <coughs> ไม่เนี่ยพระพุทธเจ้าสอนมันก็ยังไม่ฟังอยู่หรอกรู้ไอ้พวกนี้นะ นี่สีภาษาอะไรเรา เนี่ย ขนาดทำไม่เห็นนี่ใจมันก็ยังไม่ยอมนะมันก็จะไม่ยอมขึ้นดาวดึงส์นะ เทวดาก็เห็นอยู่นี่ก็เห็นกันอยู่นี่กับพวกวิญญาณพวกนี้นะมันก็น่าจะขึ้นดาวดึงส์มันไม่ยอม ว่าคานก็ไปครับก็บอกว่าจะเข้าไปเพราะยายนี่แกก็เป็นเหมือนกับเป็นง่อยเหมือนนะ ฮะ จะเป็นทำคำอะไรไปล่ะลืมแล้ว ใจไหมนะ ใจไหมนี่ เมียของพ่อจะพูดบอก สู้พ่อจะพูดไม่ได้เพราะนั้นพ่อจะพูดมาเขาก็บอกเขาก็ถามบอก โอ้ยตัวใครตัวมันนะหลวงปู่เพิ่นว่า แกไม่อยากไปดาวดึงส์ก็เรื่องของแกละแกอยากไปเกิดอยู่กับลูกกับหลานก็ปล่อยแกไปซะว่างั้น เขาก็ไม่ได้ว่าหรอกแต่ก็ถือว่าเคยใส่บาตรเราเคยดูแลเราอยู่ มันก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะดูแลลูกศิษย์ลูกหาทุกคน ให้เข้าสู่สถานะที่ดี นั่นภพภูมิที่ดีไม่ใช่หรือเขาว่างั้นแต่ฉันก็ไม่ไปนะ นี่จนถึงปัจจุบันนี่ นั่นเห็นไหมล่ะ เอาละก็ไม่เข้าไปก้าวไก่ละ นี่ว่าวิบากกรรมแกต้องรับใช้กรรมอยู่อย่างนี้นี่นะมันไม่ฟังเฮาถ้ามันฟังเฮามันก็จบได้ เขาตัดสินใจที่ใช่ไหมล่ะสิ่งที่ดีๆทำไมจึงไม่อยากไปอ่ะ เนี่ยสถานที่ดีๆไม่อยากไปมันก็ตามใจของตัวเองก็เป็นอย่างนี้แหละ มันก็เป็นเปรตเป็นผีต่อไปเป็นผีต่อไป เป็นผีหาซาตานที่ไหนก็อยากไปก็เหมือนที่ อะไรล่ะที่เป็นผีฟ้าผีอะไร เลิกนับถือซา เอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งถ้าก็ไม่ยอม พอตายไปแล้วก็เป็นบริษัทบริวารของผีพวกนี้ต่อไป ก็เหมือนกับกลุ่มนั่นแหละที่มาก็บอกว่าเลิกถือซาพญาครุฑพญานาค ตายแล้วจะเป็นสัตว์เดรัจฉานมันเป็นทุกขติภูมิ เอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง กราบไหว้ทำวัดเช้าทำวัดเย็นเดินมงคลนั่งภาวนา นั่นแหละทำบุญทำกุศลรักษาศีลศีลห้าศีลแปดก็รักษาไปเท่าที่จะทำได้ในบ้านไม่ต้องไปวัดก็ได้นี่เราบ้านเราทำมาก่อนก็ไม่ยอมดิ นั่นน่ะ ไม่ยอมทำ ก็ชอบพญานาคว่าพญานาคจะดลบันดาลให้ตัวเองร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี พญานาคมันบอกหวยบอกเบอร์ได้เขาก็อยากจะถามว่าพญานาคมันรู้ตัวหนังสือเหรอ เห็นไหม เนี่ย อีกคนเรานี่มันงี่เง่าใช่ไหมล่ะ แล้วพญานาคมันได้เรียนหนังสือหรือมันถึงจะรู้เรื่องอะ <laughs> งี่เง่านะคนเรานี่นะ มันมีโรงเรียนเรียนหนังสือ อ่านเลขหนึ่งเลขสองรู้เรื่องหรือมันจึงจะรู้ว่าหวยเบอร์มันออกยังไง อ่ะใครงี่เง่ากันเอาพิจารณานะเนี่ย เราไปนู่นเรานี่เราไม่ได้ว่าเป็นคนหลงกับพวกนี้มาตั้งแต่เป็นฆราวาสเราไม่หลงนี่เพราะเรารู้นี่เรารู้นี่เรานิสัยเราเป็นอย่างนั้น เราถามว่าโรงเรียนของพญานาคมันอยู่ที่ไหน เนี่ย เราไปนู่นเรา อันนี้บอกไหมบอกเบอร์ได้ยังไงว่ามีแต่คนนั่นแหละมันเสแสร้งแกล้งตั้งเรื่องตั้งราวขึ้นหาอยู่หาจริงกับพวกงูพวกนี้ว่างั้น เขาก็เลยว่าเรานั่นแหละหมู่คณะก็ว่าเรา เรื่องเขานี่เรื่องของเราใช่ไหมล่ะเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายหรอกแต่พูดให้ฟัง แสวงหาคนดี พญานาคแฝนคอเฉยอยู่ นี่เห็นไหมล่ะเราไปถ่ายบัตรวันนั้นนะพ่อไปถ่ายบัตรนั่น เสมียนนั่นมานั่นเสมียนที่ไปถ่ายบัตร เอาพญานาคแฝนคอมากราบเราบอกว่า นี่ มีความผูกพันว่าพ่อเป็นพญานาคแม่เป็นพญานาค นี่ก็คิดว่าจะไปเป็นพญานาคกับพ่อกับแม่บ้างงั้นอ้าวไปแล้วดูดิ ไม่คิดถึงเมื่อไหร่ก็คิดถึงผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ที่เป็นพญานาคจะไม่ไปไหน <coughs> เวลาตายแล้วก็จะไม่เป็นพญานาคว่าดูที่ขนาดทำบุญทำกุศลต้องการเป็นพญานาค <coughs> ยิ่งเอาไหมมนุษย์เราพระพุทธเจ้าก็ตรัสอยู่แล้วว่านี่คือทุคติภูมินะพวกงูนั่นพญานาคก็คืองูตัวหนึ่ง งูจงอางใหญ่ตัวหนึ่งไม่ฟัง นี่เรื่องของเรื่องมัน เฮ้ยเราก็ขี่อยู่กับพวกนี้ในป่าในเขา นั่นพวกนี้มันไม่เหมือนไม่นี่นะไอ้พวกนี้มันกลัวที่สุดก็คือเทพเจ้าชั้นจาตุม ลองไปดูที่ มันก็มีถ้าจะพูดถึงว่าฤทธิ์เดชของมันนะ พุทธเจ้าเขาทรงเสวยพระชาติเป็นพญานาคอยู่ใช่ไหมล่ะ นี่ก็ไปดูสามเณรอรหันต์ศิษย์พระสารีบุตรเหยียบพญานาค จมอยู่ในสระอโนดาตนู่น เรียกว่าสระอโนดาตหรือสระอะไร <laughs> อยู่ที่ป่าหิมพานต์ ป่าหิมพานต์นี่มันอยู่ในโลกของพวกกายทิพย์นะ แต่ใครไปเป็นต่อน้ำ ศิษย์ของพระสารีบุตรที่เป็นสามเณรลืมชื่อสามเณรอะไรลืมชื่อแล้วล่ะ นี่ พระสารีบุตรปวดท้องที่ ซัดเข้าไปนี่โรคลมท้องซัดเข้าไป ฉันพัดยังไม่ได้เสร็จเลยนะ พระสารีบุตรนี่ปวดท้องอย่างหนัก ผู้เป็นลูกศิษย์ก็สามเณรทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพสิใช่ไหมล่ะ นี่บรรลุธรรม ท่านนี้บรรลุธรรมเพียง7 วันหรือไงสามเณรนี่หรือว่าเพียงปลงผมเนี่ย บรรลุธรรมขณะปลงผมเป็นพระอรหันต์ขณะปลงผม เดี๋ยวจะรับอาสาว่าจะไปเอาน้ำนะคือไม่มียารักษานะนอกจากน้ำอยู่ใน ไอ้ป่าหิมพานต์ ป่าหิมพานต์มันอยู่ที่ไหนล่ะ หิมพานต์เรานี่มันอยู่ที่นี่นะ <laughs> อันนี้ไปอยู่ในโลกของพวกกายที่ไปดิ ไปเลยนะ พญานาคไม่ยอมโอ้ ถ้าสามเณรจะฆ่าสามเณรสามเณรก็เลยเอาอะไรล่ะ ประกาศให้เทวดาในหมู่โลกธาตุแสนโกฏิจักรวาลมาเป็นสักขีพยานเพื่อต้องการน้ำไปถวายพระสารีบุตรน้ำเพียงบาทเดียวนั่นแหละ พญานาคมันไม่ยอม ก็เลยเอาเทวดานั่งเรียงกันล้อมพญานาคมันก็ เอาพังพาน ข้อสะไว้ที่ใช่ไหมล่ะไม่ให้น้ำที่ รีดมากนี่ สามเณรน้อยก็เอา แปลงร่างปั๊บเลยเป็นเท้ามหาพรหม เหยียบพังพานเหยียบพญานาคจม <laughs> ในสระ น้ำพุ่งขึ้นมาน้ำก็พุ่งขึ้นเป็นนี่เลยนะเป็นเหมือนกับน้ำพุแล้วก็เข้าในบาตรแล้วก็เหาะมา เอาน้ำให้พระสารีบุตร ฉันปุ๊บหายปั๊บเลยนี่เลย ยาพิเศษ เนี่ย นี่เป็นเราพวกเราสมัยก่อนมันไปไหนนะ ทำไมเราไม่ไปตายของใจหาที่ไหนทำไมมันจึงไม่เกิดทันพุทธกาลใช่ไหม มันจะได้ทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพ นั่น นี่พวกเรานี่มันงี่เง่าเฉยๆเราก็คือเรานี่แหละเราพูดถึงนี่หลวงปู่หลวงตารูปนี้แหละไม่รู้มันไปเป็นเปรตผีห้าซาตานอยู่ที่ไหนมันจึงเป็นบ้างั้น มันทำไมมันจึงไม่เกิดทันสมัยพุทธกาล เนี่ยถ้าเกิดทันสมัยพุทธกาลนี่โอ้ป่านนี้เป็นพระอรหันต์นานแล้วนี่ไม่ต้องมายุ่งเหยิงอย่างนี้หรอกไม่ต้องมา พูดกับไอ้พวกประทับปรมาถึงจึงปากเปียกปากแฉะถึงขนาดนี้หรอก พ่อพูดคนเดียวก็คือจบก็คือจบเลยคือพระพุทธเจ้าพ่อเราตัดคำเดียวคำเดียวจบจบจบไปเลยนี่ เนี่ย ยิ่งศึกษาก็ยิ่งห้าวหาญนะเรานี่นะ โอ้นี่สามเณร ไม่ใช่ธรรมดานะสังจิตจะสามเณร ที่เขา ที่พวกกันนี่ฟันคอฟันนี่ ดาบขาดขึ้นนี่นะ นี่พวกเรานี่ภาวนาขี้หมูหลาขี้หมาแห้งนะ <laughs> นี่มันเป็นเรื่องจริงนะลูกเนี่ยนะถ้าใจมันถึงธรรมธรรมถึงใจแล้วนี่ ศึกษาไปนี่เข้าหัวใจปึ๊บปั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 งเลยนะนี่มันเป็นของจริงอยู่นะลูกนะ แต่ถ้ายังทำไม่ถึงใจใจไม่ถึงธรรมนี่มันก็เหมือนกับตำราเขียน เพื่อแต่งขึ้นมา แต่ถ้าใจมันถึงธรรมธรรมมันถึงใจนี่มันไม่เป็นนะลูกนะ โหนี่เป็นของจริงอย่างนี้อย่างนี้เลยนะนี่เห็นอย่างนี้เลย ใจฮึกเหิมเลยนะนี่เป็นอย่างนั้นยิ่งศึกษาไปยิ่งโหใจมันฮึกเหิม ฤทธิเดชขนาดนั้นในพุทธศาสนานี่ แต่ทำไมพระสงฆ์และสาวกและ พระพุทธเจ้า จึงไม่ใช้ฤทธิ์ เพื่อลาภสักการะเนี่ย เพราะพระองค์ไม่ได้ตั้งศาสนาขึ้นก็เพื่อต้องการลาภสักการะและความสรรเสริญเยินยอนี่ ไม่ได้ตั้งเป็นเจ้าลัทธินี่เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้มันเป็นเจ้าลัทธินะลูกพิจารณาดูที่ บวชมาแล้วก็ทำเครื่องรางของขลังสักลิงสักลายกัน ดังที่ด้วยซ้ำกระบงกระเวกเปรตผีกินหัวใจทั้งนั้น นั่นเรื่องของเรื่องมัน เห็นมันดีขนาดนั้นทำไมจึงไม่ทำให้กันฟรีๆล่ะ ไม่รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเราค่อยมาดูแลกันที่ ถ้าเก่งกาจขนาดนั้นก็ทำให้กันหมดทุกคนนี่ไม่ต้องให้มีคนเขาเรียกว่าอะไรล่ะโกรธกันนะให้มันรักกันทั่วโลกนี่ทั้งโลกนี่ทั้งกามภพรูปภพและรูปภพนี่สามโลกนี่ เก่งไหมล่ะเดี๋ยวเปรตผีนั่นมันลวงโลกกันอย่างนั้นแหละ เพราะเหลืองหาอยู่หากินไปอย่างนั้นนี่เราไม่ลงนะเราพูดตามความเป็นจริงนะ นี่ความเมตตามันไม่มีนี่พวกนั้นนะเอาทิฏฐิมานะของตัวเองเป็นใหญ่ทำเพื่อตัวเองและพวกพ้องภายในวัดแค่นั้น ไม่ได้ทำให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองไม่มีความเคารพเทิดทูนในศาสดาเลยไม่มีความเทิดทูน แบบจมหัวจมท้ายเลยนะ ประมาทด้วยนี่เป็นอย่างนั้น นี่จะพูดถึงยิ่งศึกษาไปยิ่งห้าวหันนะดูนะ โอ้ขนาดสามเณรนะไม่ใช่ธรรมดานะ มันอยู่ที่ไหนล่ะที่ป่าหิมพานต์นู่นใช่ไหมล่ะ นี่อยู่ในโลกของพวกกายทิพย์เหาะไปเอาอยู่ในสระนั่น นี่ สมัยนั้นเราเจ้ายานยนต์มหามงคลข้ามมิติไป เราไม่เห็นสระตัวนี้นะ เราไม่เห็นตัวนี้จะไปใหม่อยู่ ถ้าว่า สระนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆว่าก็จะเอาน้ำมา เป็นยาแก้โรคโควิดนี่ฮะพวกเราเนี่ยทำไมไปเอาสักคู่ก็ดีนะ ใส่รถเต็มใส่เอาถังเตรียมถังไป <laughs> ถ้ามีฤทธิ์เหมือนกับสามเณรในสมัยนั้นไง ทุกวันนี้ก็ไม่อดไม่อยากหรอก ยาพิเศษนี่เอาไปเลยนั่นน่ะ นี่ก๊อกน้ำห้อยลิ้นนั่นเทไปเลย จะ <laughs> เอากี่รถกี่คัน โอ้นั่นนะลูกยิ่งศึกษาไปยิ่งเข้าหันนะ มันเป็นของจริงนะลูกนะ ภาวนามันถึงที่ลูก ของเราเห็นก็ยังแค่นี้ นี่ใช่ไหมล่ะที่เกิดขึ้นในวัดป่าห้วยรินวัดป่าวิสิตยาราม ในปฏิปทาที่หลวงปู่ที่รู้ที่เห็นนี่ ก็ขนาดนี้ลูกลองคิดดูที่ แล้วสมัยพุทธกาลจะขนาดไหนเอ้า มันก็ลงด้วยเหตุด้วยผลนะลูกนะไม่ใช่ว่าลงด้วยความงี่เง่าโง่เขลาเบาปัญญาหรือลงด้วยความหลงนะไม่มีนะลูกนะลงด้วยเหตุด้วยผล เคารพด้วยเหตุด้วยผลเชื่อด้วยเหตุด้วยผล ของเราก็ยังเห็นขนาดนี้เสียงของเสียงครั้งที่เป็นทิพย์ก็ดัง แต่ยานยนต์มหามงคลข้ามมิติมันก็เปิดสวิตช์เองถอยหน้าถอยหลังของมัน ดูที่ ถ้ามันอยากจะไปไหนเนี่ยเจ้าของก็บังคับมันไม่ได้ มันก็จะหักพวงมาลัยไปของมันเอง มันจะไปโน่น ดูเอานะลูกนะ ดูก็เสียงคล้องเสียงครั้งที่เป็นทิพย์ดัง ดูเหยียบศาลาโลกธาตุหวั่นไหวคนตกศาลาล้มอเนกระนาด ดูลำแสงมาหือมาลงมาจาก โน่น โลกธาตุใดก็ไม่ทราบเข้าสู่โลกธาตุนี้นะ นี่ลงมาแล้วก็สว่างสวัยที่ต้นโพต้นนั้นนั่น หุ้ยไม่เคยพบไม่เคยเห็นฟ้าผ่าดูที่ ผ่าลงมาก็เปี้ยงแล้วก็รวมตัวกันเป็นเหมือนกับ ลูกไฟดวงใหญ่ๆเท่ากับลูกนิมิตนี่ก็วิ่งไปตาม เสาไฟฟ้าแรงสูง มันจะจางขนาดนั้นเราจะว่ายังไงอีกใช่ไหมล่ะ อย่างนั้น สมณเณรนี่ไปเอาน้ำอยู่ที่สระ อยู่ที่ป่าหิมพานต์จึงเป็นของจริง นี่พระพุทธเจ้าไปจำพรรษาที่ดาวดึงส์จึงเป็นของจริง พระโมคคัลลาจะพลิกแผ่นดินเอาง่วนดิน อยู่ที่สุดของดินที่ว่าหอม รสชาติเหมือนกับเนยใสเนยข้นมาให้พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกฉัน ก็เป็นเรื่องจริงทางนั้น นั่นก็จะเอา โลกนี้โลกทั้งสัตว์เดรัจฉานทั้งมนุษย์ไว้ในฝ่ามือเดียวโดยที่สัตว์เดรัจฉานและมนุษย์ไม่ทราบว่า อยู่ในฝ่ามือของใครทำงานปกติไม่รู้เลย แล้วจะเอาฝ่ามือหนึ่งพลิกแผ่นดิน เอาง่วนดิน อยู่ที่พื้นดินสุดมาถวายพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกเป็นของจริงหมดนะลูกนะ นี่ตอนแรกมันก็เป็นตำราใช่ไหมล่ะปฏิบัติไปมันเห็นนี่มันรู้มันเห็นนี่มันลงใจปั๊บเลยลงใจปั๊บเลย เนี่ยเป็นของจริงนะลูกนะ นี่เนี่ยเอามันจริง ในช่วงที่เรายังมีชีวิตอยู่ เนี่ย ถ้าเอาไม่จริงมันก็ เป็นผลเสียกับเราเองนะลูกนะมันของใครของมันนะนี่พ่อพูดให้ฟังเฉยๆนะ นี่ไม่นานเขาก็จะตายแล้วนี่นะเอาฝากไว้แต่สิ่งที่เรารู้เราเห็นสิ่งที่เป็นมหัศจรรย์ นี่แหละทำไมเราจึงออกสงเคราะห์โลกก็เรื่องเดียวนี่แหละ เอาไว้ทำไมใช่ไหมล่ะตายไปแล้ว มันจะไม่ได้ตายธรรมะที่โหมหัศจรรย์ที่รู้ที่เห็นนี่ เราตายแต่ธรรมยัง นี่เหลือสิ้นโลกเหลือธรรม แค่นี้ดูนะความโฆษณาโดยสาธุสาธุดู